สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้มาสายหน่อยท่านผู้ชมนะครับ มาพบมาเจอ ไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ โดยเฉพาะไม้ประดับ ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ นะครับ โอ้โห หลายๆท่านปี2ปีที่ผ่านมาก็คงจะมีการสะสมกันไว้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ได้ยินแต่เขาเรียกว่าอะไรแพลตินัมแพลตินัมลักษณะนั้น ใบของเขา เป็นรูปหัวใจใหญ่ เหมือนใบโพ แล้วมีลายนะครับ ก้านใบ แฉกของใบเขาสวยจริงๆท่านผู้ชมดูแล้วก็ เพลินตาสุขใจ นะครับท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้สัมผัส นะครับลวดลายบนใบของเขา สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะครับ ใบของเขา ถ้ามีความสะอาดมากๆนะครับจะทำให้ดูแล้วโอ้โห ท่านผู้ชม ถึงไม่เป็นที่สงสัยเลยว่าทำไม นะครับ หลายท่านที่ชื่นชมชื่นชอบไม้ดอกไม้ประดับ ถึงชอบนะครับ เพราะเขามีความพริ้วมีความสวยงามมีลวดลาย เส้นใบของเขานะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นสีเขียว ไม่ใช่ไม้ด่าง แต่ว่าลักษณะนะครับลายใบของเขาก็เป็นลายๆแปลกๆสวย จริงๆท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ชม เนี่ย ความงดงามของใบไม้นะครับ สมแล้วนะครับที่เป็นไม้ประดับ แต่ไม้ประดับนะครับประเภทนี้ เขาชอบอยู่ใน ลักษณะป่าดิบชื้น หรือถ้าจัดสวนก็สวนป่าดิบชื้นสวนน้ำลักษณะนั้นท่านผู้ชม น่าจะเป็นตระกูล คล้ายๆกับบอน พวกอะโลคาเซียอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โหนะครับนี่คือใบล่าสุด นี่คือกิ่งก้านล่าสุดของเขาที่ออกมานะครับ เป็นใบสุดๆเลยนะครับ ลาย นะครับ โอ้โหสวยสวยสวยโดยเฉพาะ อะไรล่ะขาวๆนี่ เขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม <laughs> สวยจริงๆนะครับ ดูไปดูมาเหมือนกับ ตระกูลจันขาวอย่างนั้น <laughs> สวยแล้วสวยอีกท่านผู้ชมนี่ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ด้านหลัง ใบเขานะครับจะเป็นอย่างนี้สวย จริงๆท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โหยิ่งถ้าถูกแสงแดดส่องแล้วยิ่งสวยนะครับ ไม้สวยไม้งามอีกชนิดหนึ่งนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วมีความสุข ท่านไหนที่ยังไม่มีสามารถ นะครับ หาดูได้ หาช็อปได้ตามร้านไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะครับ ราคาของเขา ในขณะนี้นะครับ น่าจะเป็นราคาที่เราสามารถจับต้องได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน ปี2ปีที่ผ่านมานะครับโอ้โห ก็หนักๆพอใช้ได้เหมือนกัน นะครับก็ถือว่าเป็นไม้สวยงามที่เราสามารถนำมา ชม นะครับของเราได้ สวยจริงๆท่านผู้ชมนะครับ นี่คือนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ประดับที่สวยงามอีกแบบหนึ่งอีกชนิดหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง ให้ท่านผู้ชม ได้ชม อิ่มตาอิ่มใจ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ นะครับ ช่วยกันติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุข เหมือนกับผู้ถ่ายทำ ขอบคุณมากสวัสดีครับ